เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป สาม ฮานอย สองตารางนะคะ ฮานอยพิเศษ หนึ่ง ตารางค่ะ ฮานอยปกติกับ vip ตารางเดียวกันอีก หนึ่ง ตารางนะคะ สำหรับฮานอยพิเศษค่ะ ตัวหนังสือนะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ฮานอยปกติกับ vip ตัวหนังสือจะเป็นสีเขียวค่ะ ไม่สับสนกันนะคะ ระหว่างสองตารางนี้ดิฉันแยกสีอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีหวยลาวอีกหวยหนึ่งตัวหนังสือจะเป็นสีม่วงจะแยกคลิปกันออกไป แต่จะอยู่ในช่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหวยไทยนะคะ ได้ลงให้ไปแล้วนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ได้ลงให้ไปได้ลงให้ไปแล้วนะคะ แต่ลงให้ที่ช่องเลขเด็ดไม่ใช่ช่องเลขเด็ด ช่องคนวางเลข Channel วี สอง นะคะ ลงให้ที่ช่องนั้นนะคะ คุณผู้ชมไปสามารถรับชมได้ที่ช่องนั้นค่ะ หรือเดี๋ยวดิฉันเปิดให้ดูนะคะ คุณผู้ชม search ใน YouTube เลยนะคะ ว่าช่องคนวางเลข Channel นะคะ แล้วกดค้นหานะคะ มันก็จะขึ้นคลิปต่างๆของช่องนะคะ คุณผู้ชมกดค้นหาได้เลยค่ะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเจอนะคะ มันจะเจอเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะ คนวางเลข Channel วี สอง นะคะ คุณผู้ชมก็กดติดตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องนี้นะคะ โลโก้นี้นะคะ ช่องนี้นะคะ เป็นช่องสำรองของ ทางช่องนะคะ เพราะว่าช่องหลัก ไม่สามารถกู้คืนได้แล้วค่ะ ไม่มี การแจ้งเตือนใดๆ ไม่มีการ แจ้งก่อนว่าผิดอะไร ลบเลยทันทีนะคะ บอกว่าร้ายแรงมากนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร้ายแรงตรงไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้แปะลิงก์อะไรเลยนะคะ ก็ คุณผู้ชมก็ตามนั้นค่ะ ไปตามได้ที่ช่องนั้นนะคะ ค่ะ เรามาดูฮานอยพิเศษวันนี้กันค่ะ เดี๋ยวดิฉันแปะคลิปหวยไทยไว้ให้ตอนท้ายคลิปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องนั้นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้หากันเจอนะคะ ถ้าไม่มีช่องสำรองเลย เดี๋ยวหากันไม่เจอนะคะ แล้วอีกช่องหนึ่งก็คือมันมีช่องของน้องชายดิฉัน คุณผู้ชมสามารถไป กด ทิ้งเอาไว้ก็ได้ค่ะ ไปกดติดตามทิ้งเอาไว้คือช่องดิฉันจำไม่ได้ว่าช่องชื่อช่องอะไร ห้าสี่สอง เลขเด็ดหรือไงเนี่ยค่ะ เป็นช่องสำรอง เป็นไม่ใช่ช่องสำรอง เป็นช่องของน้องชายดิฉัน คุณผู้ชมไปสามารถกดตรงนั้นเอาไว้ก็ได้นะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะ เผื่อเวลามีปัญหาอะไร ก็สามารถติดต่อกันได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอนะคะ หรือไปกดเพจ Facebook ของทางช่องเอาไว้ก็ได้ค่ะ ก็คือช่อง ก็คือเพจคนวางเลข Channel อะค่ะ คุณผู้ชมไปกดเอาไว้ได้นะคะ ไปกดติดตามทิ้งเอาไว้ค่ะ เผื่อเวลามีปัญหาอะไร เราจะได้ตามหากันเจอนะคะ สาเหตุที่ให้กดเพราะอย่างนี้แหละค่ะ พอมันมีปัญหาแล้วมันตามหาไม่เจอแล้วก็ ก็คือขายกันไปเลยนะคะ ก็มาดู วันนี้กันค่ะ พูดมากแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อนะคะ ก็น้ำตาซึมเหมือนกันค่ะวันนี้ เรามาดูฮานอยพิเศษวันนี้กันค่ะ เมื่อวานนะคะ ให้เด่นเจ็ดและรองหนึ่งค่ะ หวยออกหกเจ็ดสองล่างสามเก้าค่ะ เข้าที่เด่นเจ็ดนะคะ หลักสิบบนค่ะ และเข้าที่ชุดเด่นนะคะ เจ็ดสองนะคะ ข้างบนค่ะ แล้วก็เข้าที่ชุดกันนะคะ เก้าสามนะคะ ตัวกลับข้างล่างค่ะ ในตารางสถิติมาเลขเก้าเลขสามเลขสองเลขเจ็ดนะคะ มาครบสองตัวบนและสองตัวล่างค่ะ ก็กลับมาเข้านะคะ เข้าดีๆแบบนี้ระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุดเอาวันรุ่งขึ้นนะคะ แต่ก็มีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เรามาดูตารางสถิติของ ฮานอยพิเศษวันนี้กันค่ะ ตัวเลขตารางก็จะมีเลข แปด สอง ศูนย์ หก สาม ห้า ค่ะ แปด สอง ศูนย์ หก สาม ห้า นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองค่ะ เด่นก็จะเป็นเลข เด่นศูนย์ค่ะ และรองหกนะคะ เด่นศูนย์และรองหกนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันนะคะ ท่านที่จับเป็นค่ะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้ค่ะ และเดี๋ยวก็ตัดชุดปัจจัยให้ด้วยค่ะ แต่ต้องขอเตือนนะคะว่าชุดปัจจัยตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ หลายครั้งค่ะที่เขาก็ออกนอกชุดวัดใจ หรือไม่ก็หนีไปเป็นคู่โต๊ดค่ะ และทางช่องนะคะไม่เคยเปิดกลุ่มนะคะ และไม่มีสูตรค่ะ ไม่รับงานโฆษณาโปรโมทเว็บบ้านหวยแปะลิงก์ต่างๆดิฉันไม่รับนะคะ ให้กันทาง YouTube เท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังคงโดนปิดช่องเพราะหาว่าละเมิดเกี่ยวกับการพนันอยู่นะคะ ดิฉันก็ไม่ได้แปะลิงก์ไม่ได้โฆษณาเว็บพนันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ คุณผู้ชมที่รอว่าจะให้ช่องเก่ากลับมาไม่กลับมาแล้วนะคะ ช่องเก่าหายไปถาวรแล้วค่ะ เพราะโดนลบแล้วนะคะ โดนลบออกจากระบบค่ะ ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการให้อะไร อุทธรณ์ไปแล้วก็ไม่เป็นผลนะคะ ไม่กลับมาแล้วค่ะ พอพูดไปก็เสียใจนะคะ เจ็ดปีที่ทำมา มันหายไปกับตา ชุดเด่นของฮานอยพิเศษค่ะ ชุดวัดใจนะคะ ก็จะมีชุด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หก แปด หก สาม ค่ะ ห้าชุดนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก หก แปด และ หก สาม ค่ะ ห้าชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ ในชุดกันก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วยหนึ่งชุดค่ะ สำหรับท่านต้องการชมหวยลาวค่ะดิฉันก็ลงให้ที่ช่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ หวยลาวที่ลงให้เป็นประจำจะเป็นหวยลาวพัฒนานะคะที่ออกเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะของทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะก็ลงทางเป็นประจำในช่องนี้นะคะ ชุดกันของฮานอยพิเศษค่ะชุดวัดใจนะคะก็จะเป็นชุดแปดสามค่ะ ชุดแปดสามนะคะ ต่อไปจะเป็นฮานอยปกติกับ วี พี ตารางเดียวกันค่ะสำหรับตารางนี้นะคะสามารถทำร่วมกันได้เนื่องจากว่าสองหวยนี้มักจะมีความสัมพันธ์ทางตัวเลขกันอยู่เสมอก็เลยทำตารางเดียวกัน ก็ยังคงไม่เข้าฮานอย ปกติอยู่ดีนะคะเข้าที่เข้าที่ วี ไอ พี อย่างเดียวค่ะ ให้เด่นสองและรองแปดนะคะหวยออกหนึ่ง หนึ่ง วี ไอ พี ออกหนึ่ง หนึ่ง หกล่างศูนย์ สามปกติออกเก้า ศูนย์ หนึ่งล่างเก้า แปดค่ะ เขาแค่รองแปดนะคะหลักหน่วยล่างของปกติค่ะแต่ว่าไม่มีเก้าในตารางก็เลยไม่ได้นะคะ ไม่มีศูนย์ในตารางถ้ามีศูนย์ในตารางก็จะยังได้อีกนะคะแต่นี่มีแค่เลข ชุดกันนะคะหกหนึ่งตัวกลับข้างบนของ วี ไอ พี ตารางสถิติมาเลขหกเลขหนึ่งเลขแปดเลขสามนะคะ น่าเสียดายนะคะถ้ามีเลขศูนย์ หรือมีถ้ามีเลขศูนย์ก็จะได้อยู่นะคะแต่มันไม่มีเลขศูนย์ในตารางมันไม่เข้านะคะต้องขออภัยค่ะ เข้าแค่ชุดกันที่ วี ไอ พี อีกแล้วนะคะไม่เข้าชุดเด่นไม่เข้า ปกติอีกแล้วเรามาดูตารางสถิติของฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ในวันนี้กันค่ะตัวเลขตารางก็จะมีเลข แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สามค่ะแปด หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สามนะคะเป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะจึงไม่มีสูตรค่ะต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะของฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ค่ะ เด่นก็จะเป็นเลข เด่นหกค่ะ และรองสามนะคะเด่นหกและรองสามนะคะตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะต่อไปเป็นชุดเด่นชุดกันก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วิ่งกันค่ะท่านที่จับเป็นค่ะนำไปใช้ได้เลยนะคะท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้แล้วเดี๋ยวก็ตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวต้องขอเตือนตามเดิมนะคะว่าชุดวัดใจที่จัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ แล้วก็ตารางนี้สามารถใช้ได้กับหลายหวยค่ะรวมทั้งหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยพิเศษค่ะถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจดูในตารางก็สามารถใช้ตารางนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางได้นะคะ ไม่ได้เข้าทุกงวดค่ะแต่ก็เข้าทีอยู่นะคะหรือหวยอื่นที่ฉันไม่ได้ให้ถ้าคุณผู้ชมไม่มีแนวทางที่ใดก็สามารถใช้ตารางนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางได้ค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะโปรดติดตามนะคะแล้วก็กระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะอยู่ในชุดเด่นห้าชุดค่ะและอยู่ในชุดกันหนึ่งชุดนะคะห้าชุดก็จะมีชุด หกศูนย์ หกสี่ หกสาม สามศูนย์ สามสี่ค่ะ ห้าชุดนะคะ หกศูนย์ หกสี่ หกสาม สามศูนย์ และสามสี่ค่ะ ห้าชุดปัจจัยที่อยู่ในชุดเด่นนะคะดิฉันไม่วงให้นะคะมีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดกันนะคะในชุดกันก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วยหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะดิฉันให้ตัวเลขค่ะเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อเป็นแนวทางค่ะ และให้ฟรีนะคะคุณผู้ชมนำไปใช้อย่างมีสตินะคะอย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะเอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดใจหนึ่งชุดค่ะก็จะเป็นชุดศูนย์สี่ค่ะ ชุดศูนย์สี่นะคะสำหรับหวยไทยนะคะประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์อยู่ทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ